อ่ะสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ สงสัยสิบ่ขึ้นนะครับพี่น้อง จำรีบเลย แล้วคนก็ว่าให้เอารถใหญ่เขามายืนไว้ ยืนจั่งใดครับ เบิ่งติ มันสิเข้ามาได้บ่ คือว่าล่ะ ลางคนเขาบ่ได้อยู่สถานการณ์จริงกับเราครับ เว้าง่าย ง่ายไปเบิดล่ะ จริงๆก็ในความคิดเขาเจ้าก็คิดถูกอยู่ดอก รถใหญ่มันก็อาจจะดึงขึ้นง่าย แต่ว่าคือเอาง่ายง่ายมันเข้ามาบ่ได้ครับ ขนาดรถน้อยตัวเปล่ามันยัง มันยังอยากหล่มเลยนะครับ มันก็ยังเป็นแบบว่า แบบขนาดรถเปล่ารถ รถ แอล ห้าศูนย์ นี่ยังล่มครับ คันรถใหญ่เข้ามาบ่ต้องถามถึงครับ คันหล่มก็ขึ้นบ่ได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวสิเอารถใหญ่มาลองดึงเบิ่งถ้าแรงมันถึงนะครับ แต่ว่าพื้นมันจำเลยมันเฮ็ดยากครับ ไร่ดินทราย ซาแต่เก่านี่ดึงก็บ่ขึ้นครับแนวนี้ มีแต่ขนมันลงสิขึ้นได้ มันจมจนล้อเสียล่ะครับ มันเฮ็ดยาก ผู้ลางคนว่าเอารถใหญ่มายืนท่าโลดเพิ่นว่า <laughs> เว้าง่ายคัก <laughs> ง่ายอยู่ครับใน ในความคิดเราเนาะ ผู้เราเป็นคนเบิ่งเห็นเขาเฮ็ดมันอาจจะ ในความคิดเรามันอาจจะง่ายครับ แต่ว่าในสถานการณ์จริงมัน มันยากกว่าหั้นครับ ไผสิบ่มักสำบายเนาะ เอาเดี๋ยวลองอีกคันหนึ่งมาดันทางหลังเบิ่งครับ ห่ามันขึ้น ให้มัน โอ้ แค่รับจ้างเขาเจ้าดอกครับ มันก็ โอ้ย ยาก อธิบายบ่ถูกคือกันครับ ตันละร้อยห้าสิบ กว่าสิออกได้ครับ ก็นี่ล่ะ ยากทุลักทุเลอยู่จั่งซี้ล่ะครับ ไร่บัดไร่ดินทรายบัดนี้ คันเขาเจ้าบ่ขุดออกมันก็เน่าอะนะ ก็จำเป็นต้องขุดออกครับ แล่นนำขอบก็บ่ได้ครับ ทางน้ำมันเซาะมันหยัง มันสิหล่ม มีทางเดียวก็คือเอา เอาเข้ามาในไร่ แต่ว่าเราก็บ่ใส่หลายครับ ในรถนี่บ่หลายเดะพี่น้อง พ่วงตัวนี้มันใส่เต็มที่มันบ่เกินสองตันนะครับ ในรถก็สิหว่างตันหนึ่งนี่ล่ะ มันตกคลอง มันตกคลองดอก เหยียบนำร่องมันมานี่ล่ะ ขนาดว่าแล่นร่องตัดก็ยังหล่มครับ ถ้าแล่นแบบเป็นร่องมาเลยนี่แฮ่งบ่ได้ จม ครับ คราวสิซวยมันก็ซวยจั่งซี้ล่ะ ตัวใดเฮ็ดง่ายก็ง่ายง่ายครับ แถวห้าศูนย์สามคัน เดี๋ยวคันหนึ่งสิดันก้นเบิ่งครับ แต่ว่าบ่ขึ้นดอก ผมเคยเฮ็ดอยู่แนวนี้ ซาแต่เก่าน่ะบ่ มีแต่เอามันออกครับ จั่งสิขึ้นได้ มื้อนี้เราก็ได้สามเที่ยวครับ เอ้ย สองเที่ยว เที่ยวที่สามนี่ล่ะ บ่เป็นดอก <laughs> เฮ็ดยากคัก